สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ทาง YouTube มณี channel นะคะ แอดมินนะคะก็ วันนี้วันที่ สามสิบ นะคะ มาตามโค้งสุดท้ายของน้องแอนฟิลและก็ตาแอนฟิล นะคะ ได้ข่าวว่าฝันดีนะคะ แต่ยังไม่รู้นะคะว่าฝันยังไงนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปติดตามแล้วก็พูดคุยกับคุณลุงนะคะ ว่าฝันยังไงนะคะ ตอนนี้แอดก็มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวไปพูดคุยกับคุณลุงเนาะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณลุง
ครับ
แอนฟิลยังไม่ไม่ตื่นเนาะ
ยังไม่ตื่น
ค่ะ ยังไม่ตื่นก็มาตามแนวทางของคุณลุงก่อน ได้ข่าวว่าคุณลุงฝันดีอีกแล้ว ฝันว่ายังไงเนาะค่ะ
เออฟันซ้ำไอ้เลขเอ่อหมายเลขของปืนหลวงอะที่อาสาสมัครเขาแจกให้อะทางนายอำเภอเขาแจกให้ที่เราไปฝึกได้
อืม อืม
คือปืนประจำชายแดนนะ
ฝันย้ำว่ายังไงบ้างคะลุง
คือย้ำว่าตชด สองหนึ่งเจ็ดอ่ะร้อยสองหนึ่งเจ็ดอยู่อำเภอปราสาท
อืม ค่ะ
คือแกมาประจำอยู่ขยองหลายปีแล้ว
อืม
ก็คุ้นเคยเวลาแก เข้าไปตรวจหลักเขตแกก็มาขอกำลังอาสาสมัคร
อืม
อย่างเช่นพวกลุงอย่างนี้แหละ
จ้ะ
เอ่อร่วมกันไปตรวจหลักสิบเอ็ดสิบสองอย่างนี้นะ
อืม ที่ชายแดนเนาะ
ครับที่ชายแดน
อืม
ก็เลย คืนวันนั้นก็ฟันซ้ำ คืนแรกเราก็เล่าไปแล้วเนาะ
จ้ะ ลงไปแล้วด้วย
แล้วก็คืนที่สองย้ำอีกว่าผู้กองสุชาติก็คุ้นเคยกับกับลุงนะผู้กองสุชาติที่
อืม
เคยรัตเวนตรวจหลักเขตด้วยกัน แกมาขอกำลังลุงว่ามีเขมรมายึดเอาพื้นที่ พื้นที่ของของเราอ่ะ
อืม
ตามแนวชายแดนนี้แหละแถวแถวนี้แหละแถวป่าเขื่อนเขื่อนนี่แหละ เขมรบุกมาหลายคน
อืม
มามายิงประชาชนนะ ก็ ผู้กองสุชาติมาขอกำลังลุงเลยไปแล้วก็ปืน ลูกซองเหมือนเดิมแบบปืนปืนที่
อืม
ทางอำเภอแจกให้
อันนี้คือความฝันเด้อนะคะท่านผู้ชมความฝันนะคะไม่ใช่เรื่องจริงเด้อนะคะ
ความฝันครับ ไม่ ไม่ใช่ว่าเล่าเรื่องจริงความฝัน
ฝันก็คือฝันเนี่ยนะคะ
ครับ ก็เลยไปก็เห็นเขมร กลางคืนน่ะยิงกันเลย ลุงก็ยิงมาลุงนั่นแหละ
อืม อืม
เอ่อตชดเขาก็ยิงเหมือนกันแหละเขาถือ เอ็ม สิบหก เนาะเขา เอ็ม สิบหก ลุงก็อาสาสมัครก็แค่ลูกซองเอ่อ ห้านัด
อืม
อีกนะครับเพราะว่า ทาง ตำรวจตระเวนชายแดนตชดเขาเขากำลังไปแล้วก็ เอ่อเขมรบุกรุกรานมาพื้นที่ของเราเลยก็ ไปสู้รบกันนะ
อื
ครับประมาณนี้แหละ
ม อันนี้คือฝัน
ฝัน
ฝันเกี่ยวกับตัวเลข
ตัวเลข
ของ
ของของปืนที่ลุงปืนประจำกายที่ทางอำเภอเขาแจกให้นะครับ
ปืน อืม
ก็ต่อสู้กันไปครับ
อืม
ก็ก็ย้ำ ปืนตัวเก่า
จ้ะตัว
ครับ
ตัวเก่าตัวเดิมอะเนาะ
ตัวเดิมตัวเดิมครับที่
ที่ที่ลงไปแล้วรอบแรก
ที่ลงไปแล้วครับ
ค่ะ รอบแรกแต่คุณลุงมาฝัน
หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าสองหก
ตัวไหนนะลุง
หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าสองหก
หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าสองหก
ครับหมายเลขของปืนปืนหลวงนะ
จ้ะ
ครับ
แต่ว่ามาฝันย้ำอีกรอบหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
ครับครับรอบหนึ่งเป็น
โค้งสุดท้ายเนาะ
ของสุดท้ายครับ
ค่ะ แอดมินมาไม่ทันเมื่อวานนะคะ มาไม่ทันเพราะว่ามันมันค่ำแล้วไปไกล
ลุงก็แปลกเลยทำไมมันฟันซ้ำล่ะมันมัน หมายเลขมันก็
มันย้ำอะเนาะลุงเนาะ
ยำยำหมายเลขบ่ ลุงก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าความฝันของคนน่ะ
จ้ะ เหมือนงวดก่อนลุงฝันเกี่ยวกับน้องแอนฟิวเนาะ
ครับ
ที่ว่าผีมาบอกเลขว่า
จับคู่
ให้จับคู่เอาเลขของร้าน
ครับลุงก็จับคู่จับยังไงเขาจะจับยังไงได้เขาก็เล่าบอกว่าที่จับแปดแปดห้าเจ็ดแปดเจ็ดห้า
ลุง ค่ะลุงก็ฝันย้ำสองครั้งเหมือนกันเนาะ
ครับสองครั้งเหมือนกัน
อันนี้ก็ไม่รู้หรอกนะคะท่านผู้ชมเนาะฝันก็คือฝันเนาะ
ก็ความฝัน ครับ
ย้ำสองครั้งแอดมินก็มาตามให้ท่านผู้ชมนะคะโค้งสุดท้าย อ่านายให้คุณลุงเอามาให้ดูหน่อยค่ะ
ครับหมายเลข
จ้ะแม่เลขของ
ปืนทางราชการเขาแจกให้
จ้าที่คุณลุงฝันตัวเดิมเนาะลุงเนาะ
ตัวเดิมตัวเดิม
ตัวเดิมแต่เพียงแต่ว่า
ย้ำ
ย้ำความฝัน
ฟันย้ำสองครั้ง ย้ำตัวเลขนี่แหละเพราะว่าลุงจับปืนเหมือนเดิม
อืม นี่เนาะหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าสองหก
ครับครับ ครับ
แต่ลุงให้เอ่อลุงลุงจับคู่ให้แล้วใช่ไหมรอบแรกอะเนาะ
จับให้แล้วประมาณ สองประตูหกสอง
จำได้ไหม
หกสองเก้ากับหนึ่งหนึ่งเก้า
อ๋อจับให้แค่นั้น
ครับ
อันนี้ถ้าท่านผู้ชมอยากจับเล่นหรือก็ตัดเล่นเอาก็ได้นะคะ
ก็แล้วแต่เขาจับแล้วแต่คนที่เขาชอบนะเขาจะจับ
จ้ะ จ้ะตัดเอาเด้อนะคะ
แต่ลุงจับเล่นเล่นเองเออหวยรัฐบาลอ่ะลอตเตอรี่
แต่ว่าลงไปแล้วรอบแรกลุงก็จับให้แล้วเนาะ
ครับ
หลายๆช่องนะคะที่มาวันนั้นนะคะลงไปให้แล้ว
ครับจับให้แล้ว อันนี้ย้ำย้ำตัวเดิม
ย้ำตัวเดิม
ครับย้ำตัวเดิมไม่เดิม
คือฝันย้ำสองคืน
ครับ
สองครั้งอ่ะ นะคะอันนี้คือแนวทางของคุณลุงความฝันของคุณลุง แต่แอดก็จะสรุปตัวเลขของน้องแอนฟิลแล้วก็คุณลุงไปพร้อมกันเลยในคลิปเดียว นะคะ อ่าน้องแอนฟิลมีอะไรเพิ่มเติมไหมลุง มีฝันมีบอกอะไรเพิ่มเติมปะ
ไม่มี ไม่มี
ไม่มี
ครับ ตัวเก่ามีแต่ตัวเก่าเหมือนเดิมอ่ะ
ตัวเก่าบอกเขาเขาบอกว่ายังไงนะตอนที่ ลงไปแล้วน่ะ
โอ้ที่ลงไปแล้วไอ้
เขาบอกว่ายังไงบ้างลุง
ตอนตอนลงไปแล้วที่เขาเขียนให้ที่สวน นู่นสวนเงาะ
จ้ะ
เงาะส่วนตัวของ
ที่เขาที่เขาไปชี้อะไรนะตรงล้อตรงอะไรนะตอนนั้นน่ะ
ของของลุง ไอ้ตรงรอรถใช่ไหม
จ้ะแต่ลุงลงไปแล้วหลายๆช่องน่ะวันนั้นน่ะ
รอรถรอรถ
ที่แอนฟิลไปชี้แต่ก็บอกว่าเลขอะไรนะ
สี่ศูนย์
เลขพลังจิตเหรอ
เออเลขพลังจิตสี่ศูนย์
สองศูนย์เจ็ดไม่ใช่เหรอ สองศูนย์เจ็ด
เออสองศูนย์เจ็ดเนาะ
อืมหนูจำได้อยู่ ก็มีแค่นั้นเนาะ
ครับมัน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 ถูกกับสองตัว
ที่น้อง จ้ะที่น้องบอกว่าอ่านี่ไงเลขพลังจิตแล้วก็ชี้ไปที่ล้อน่ะ
ลุงก็จำไม่ค่อยได้งานเยอะเนาะ
จ้ะตอนที่อ่า
วุ่นวุ่น
อ่าทีมงานเรามาถ่ายหลายๆช่องแต่แอดมินไม่ได้ถ่ายวันนั้นน่ะ
ครับครับ
ยืนฟังอยู่ ว่าน้องแอนฟิลน่ะมาชี้ตรงล้อรถบอกว่าเลขพลังจิต
ครับ
ลุงบอกว่ามีสองศูนย์เจ็ด
มีสองศูนย์เจ็ด
เนาะ
ครับ
มีสองศูนย์เจ็ดก็แค่นั้นมันก็มาตรงที่เขาให้นี่
ให้
ให้ไปแล้วที่เขาเขียนให้
สองศูนย์แต่แต่เออเจ็ดมันก็อยู่นี่เนาะ
จ้ะเนี่ยมันก็ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
ใช่ท่านผู้ชมนี่
แต่ศูนย์อยู่กลางเจ็ดอยู่ท้าย ถ้าถ้ามามาพูดเปรียบเทียบเหมือนไอ้เลขที่เขาเขียนให้นะ
ใช่ใช่
แล้วก็ไปชี้เลขที่ เอฟ ซี ออกให้จักรยานอ่ะ
จ้า
รอรถมันมีสองศูนย์เจ็ด
ใช่มันก็ตรงกัน
มันก็ตรงกันถูก้ถูกสามตัวครับ
โอ เออเนาะ ใช่ใช่ลุงเนาะ
ครับ
โอ้ยัง
อันนี้เลขเขาเขียน
อันนั้นเลขเขาเขียนแปดเจ็ดแปดหรือว่าแปดหนึ่งแปดเด้อนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ แปดเจ็ดแปด ครับมันตัวอันเดียวกัน
เพราะว่าเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันตัวกันไว้นะคะหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน
ตัวกัน
แปดเจ็ดแปดหรือว่าแปดหนึ่งแปดศูนย์สี่สองศูนย์แล้วก็น้อง บอกว่าเลขพลังจิตอีกสองศูนย์เจ็ดก็มันเข้ากันกับตัวนี้
เข้าคำกับตัวนี้
อ่ะนะคะ
ถ้าเราเอามาลงตัวนี้มันก็สองศูนย์เจ็ด
ค่ะ
เอาตัวนี้มาขยับมาครับตัวเดิม
ก็ก็ตัวเดิมนี่แหละสรุปแล้วก็ตัวเดิมให้ท่านผู้ชม ภายในเจ็ดตัวนี้ให้ท่านผู้ชมจับเอานะคะ
จับ
ถ้าท่านใด เอฟ ซี ท่านใดที่จับแนวทางของน้องแอนฟิวได้ก็จะจับถูกเนาะลุงเนาะ
ถ้าลุงจับเรื่องเลขเบิ้ลแล้วลุงจับเล่นเองลุงก็จับ ลุงเอาลอตเตอรี่ไปแล้วเจ็ดแปดแปด
เจ็ดแปดแปด
ครับ
กลัวมันจะมาเบิ้ลอย่างงี้บ่
ครับก็มันมาเบิ้ล
อืมจับให้ได้ทุก
ถ้าเลขห้ามันก็แปดเจ็ดแปดแปดหนึ่งแปดหนึ่งก็ได้เจ็ดก็ได้ครับ
อืม จับให้ได้ จับให้ได้ทุกตัวก็แล้วกันแล้วเนาะ
ครับครับ
อ่าจับให้ได้ทุกตัวก็แล้วกันเด้อ
สองศูนย์เจ็ดเราก็เอาเจ็ดขยับไปอยู่ท้าย
ค่ะ
ถ้ามันออกศูนย์เจ็ด แล้วก็จับทางนู้น
อืมค่ะอันนี้คือแนวทางของ
ไปดู
น้องแอนฟิลก็บอกว่าเลขพลังจิตนะคะมันก็เข้ากับเลขที่เขาเขียนให้
ครับ
นะคะแล้วก็แนวทางของคุณลุงความฝัน
เลขของลุงลุงก็จับไปแล้วหกสองเก้า
ค่ะ
แล้วก็หนึ่งหนึ่งเก้า
อืมค่ะอ่าคุณลุงเดี๋ยวมอบอ่าเงินค่าขนมให้น้องแอนฟิลนะคะ
ครับ
ก็ งวดเมื่อกี้ก็ จับยากหน่อยเนาะ
ครับ
เอฟซี
แต่งวดนี้จับง่าย
เอฟ ซี คงจับไม่ค่อยได้เท่าไหร่ก็มี
เพราะว่า
เอฟ ซี สองท่านนะคะที่อ่าให้ค่าขนมน้อง
ครับ
พันสามร้อยบาทนะคะ
ครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอให้ท่าน
ค่ะ
มีโชคมีลาภอีกต่อไปงวดนี้ครับวันนี้แหละเนาะที่หนึ่ง
ค่ะเนาะ วันที่วันที่สามสิบวันนี้วันที่สามสิบ
ขอให้ได้รถที่หนึ่งครับสามสิบนี้ ครับขอบคุณครับผม
ค่ะ อันนี้คือ
พันสามเนาะ
เอฟซี เอฟ ซี ทางไลน์นะคะโอนมาพันหนึ่ง
ครับ ครับเดี๋ยวลุงจะมอบให้ เอ็น พี โอ
จ้ะแล้วก็
มันเป็นทุนเรียน
จ้ะเอฟ
ครับ
ซี ทางโคราชนะคะที่เจอกันที่ ตำหนักของอาจารย์เซมนั้นสามร้อยบาท
ครับ
นะคะ
ก็ขอบคุณทุกท่านเลยครับ
ค่ะ อ่ะ โค้งสุดท้ายแล้ว วันนี้นะคะให้คุณลุงอวยพรให้ เอฟ ซี หน่อยค่ะลุง
ครับ
เนาะ
ปีใหม่นี้ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน มีอายุยั่งยืนไปไหนมาไหนก็ให้ปลอดภัยทั้งปวงนะครับ
ค่ะมีโชคมีลาภเนาะค่ะเนาะ
ครับมีโชคมีลาภให้ถูก เลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งด้วยนะครับ
สาธุสาธุเด้อนะคะพรของตาของน้องแอนฟิลนะคะท่านผู้ชม
ครับครับ
นะคะ ก็ได้ให้แนวทางแล้วก็ อ่าย้ำแนวทางความฝันตัวเลขนะคะ
ตัวเลข
แม้แต่คุณตานะคะแล้วก็น้องแอนฟิล นะคะงวดที่ผ่านมาก็ย้ำสองรอบเลขของน้องแอนฟิลแปดห้าเจ็ดแปดเจ็ดห้า แต่ อ่าไม่มีใครซื้อได้เนาะ
ครับ
แล้วก็เลขน้องก็จับยากหน่อยนึงแต่ว่าก็เข้า ทุกตัวอ๋อ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าแปดห้านะคะท่านผู้ชมไม่ทุกตัวหรอกเข้าแปดห้าอยู่นะคะ
เดี๋ยวใครก็ไม่จะนี่แล้ว
แอดมินก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยรวยรวยต้อนรับปีใหม่เด้อนะคะ แอดมินลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะไปงานไปแห่หลวงปู่สวง ที่วัดป่าพุทธอุทยานโตนะคะหรือแห่หลวงปู่สวงเก้าองค์นะคะ ท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวไปติดตามแอดมินทาง อ่าวัดป่าพุทธอุทยานนะคะ แอดมินลาไปก่อนจ้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ